ผมกลับมายืนอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าของตัวเองเหมือนเดิมนะฮะเดินทางกลับจากอังกฤษมาถึงเมื่อวานตอนแรกเนี่ย ตั้งใจว่าจะอยู่ต่อตอนไปถึงใหม่ๆนะก็คิดอยู่เอ้ยมันมีเกม แมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันอาทิตย์เสร็จพอคืนวันพุธเนี่ย มันต่อด้วยเกมคาราบาวคัพรอบสี่ นะที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เอออยู่ต่อดีไหมตอนแรกว่าจะกลับวันจันทร์เดี๋ยวกลับสักวันพฤหัสก็ได้ ดูแมนยูไหนๆก็มาแล้วเดินทางไกลอยู่แม่งสองนัดไปเลย อ่ะก็เดี๋ยวขอรอดู เกมดาร์บี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไม่เป็นไรนะฮะปรากฏเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา <laughs> ต้องใช้คำว่า เออ หมดรูปอะนะดูแล้วก็ถ้าพูดแบบ สุภาพสุภาพก็ หมาไม่แดกนะไอสัตว์เล่นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้เห็นแล้วก็แบบ ท้อแท้สิ้นหวัง มืดมนนะมองไปทางไหนแม่งก็มืดมนหมดเลย ดูแล้วแบบ สภาพจิตใจไม่ได้ นะครับถ้าอยู่ต่อเนี่ย ถ้าคาบ้านอีกโอ้โหชีวิตนี้ ไม่ต้องทำแมวน้ำอะไรกันแล้วก็เลยเอองั้นงั้นกูไม่อยู่ต่อแม่งอะ กลับ ประเทศไทยแม่งเลยดีกว่านะครับก็เลยเดินทางกลับมา เดินทางกลับมาพร้อมกับความมึนๆงงๆ อึนๆนะครับ อะไรของมันวะเนี่ย ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงทั่วสารทิศเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็น กูรูลูกหนังนะฮะ รวมถึงอดีต ผู้จัดการทีมยกตัวอย่างอาร์เซนเวนเกอร์อย่างเงี้ย นะรอยคีนริโอเฟอร์ดินานด์การีเนวิล เขาเรียกว่าดาหน้ามาถล่มแมนยูนี่แบบเป็น พายุอุกกาบาตถล่มหัวหมาเลย นะ และไอ้ที่พูดเนี่ยแม่งก็จริง นะแม่งก็จริงสะท้อนความจริงทั้งหมดอะ อยู่ที่ว่าทางสโมสร หรือ ตัวกุนซืออย่างเอริกเทนฮาก จะรับฟัง แล้วนำไปปรับปรุง แก้ไขหรือเปล่าหรือจะแบบโอ้โหยึดมั่นถือมั่นในตัวเองอัตราสูงนะอย่างล่าสุดเนี่ยเห็นไหม ทีมเราไม่ใช่อาแจ็กซ์นักข่าวก็ไปถามไงทำไม ถึงป่านนี้แล้วเนี่ย มันยังหาทรงบอลมันยังหารูปแบบการเล่น แล้วเขาก็ไปถามถึงสมัยที่ตอนเอริกเทนฮากคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไอ้ตอนนั้นก็เล่นเป็นระบบนะฮะทำชิ่งต่อบอลกัน เล่นสวยงามมีประสิทธิภาพ เทนฮากบอกว่า คือนักบอลมันไม่ได้ นักบอลมันจะเล่นแบบอาแจ็กซ์ไม่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ ของแมนยู ผมก็งงนะ คือเขามีแต่โค้ชอะมีปรัชญามาพร้อมปรัชญา นึกออกไหมครับอ่ะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอย่างเจอร์เก้นคล็อปอย่างเป๊ปกวาร์ดิโอล่า ปรัชญาของสองคนนี้ชัดเจน นะครับเอาปรัชญาของตัวเองมาทำทีมแล้วก็เลือกนักบอลที่เหมาะสมที่สามารถเข้ากับปรัชญาลูกหนังของตัวเองได้นะอย่างที่ผมยกตัวอย่างเป็นประจำ ฟุตบอลเฮฟวี่เมทัลของลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขาก็ต้องเลือกกองหน้าที่มีมีวินัย แย่งบอลเก่งนะครับมีพละกำลังสามารถที่จะวิ่งได้ไม่ขี้เกียจเอาพูดง่ายๆว่าอย่างมาคัส อาร์แรชฟอร์ดอย่างอองโตนี่มักซิยาวเนี่ย มันไปเล่นในระบบ เฮฟวี่เมทัลฟุตบอลนะครับของเจอร์เก้นคล็อปไม่ได้แน่ๆ โค้ชผู้จัดการทีมนะฮะต้องมาพร้อมปรัชญา มาพร้อมรูปแบบของตัวเองแล้วก็เลือกนักบอลให้เหมาะสม แต่เอริกเทนฮากนี่กลับกันนะฮะมา แล้วก็ บอกว่าเล่นแบบอาแจกไม่ได้เล่นแบบที่ตัวเองเป็นสไตล์ของตัวเองของตัวเขาอะไม่ได้ นักบอลไม่ตอบสนองอ้าวไอ้สัตว์มึงก็ซื้อมาตั้งโอ้โหเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าคนแล้ว แล้วไปดึงศิษย์เก่าสำนักอาแจกตัวเองมามีใครบ้างโอนาน่าก็ใช่ ลิซานโดมาติเนสนะอันโตนี่เดินลูกคางไอ้สัตว์ นะ ถ้าเล่นไม่ได้มึงจะดึงลูกน้องเก่ามาทำเหี้ยอะไร บางทีพูดแล้วมันก็ขึ้น นะพูดแล้วก็แบบเหี้ยอะไรของมึงอยู่ดีๆบอกแมนยูเป็นบอลไดเรก เข้าใจนะฮะสมัยตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขาเรียกว่าบอลตามจังหวะของเขาไป ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าแน่ๆเนี่ยเขาเน้นเกมรุกอยู่แล้ว นะฮะเป็นทีมที่เน้นเกมรุกอยู่ดีๆมาบอกเปลี่ยนไม่ได้ผมว่าไม่จริงนะอันนี้ขอขอค้านขอเถียง ยกตัวอย่างอาสมัยอาร์เซนอลนะฮะใครเกิดทันยุค จอร์จเกรแฮมเป็นผู้จัดการทีม เขามีฉายาภาษาอังกฤษว่า boring boring Arsenal boring นะฮะแปลว่า น่าเบื่อ บิ๊กจอร์จเนี่ยช่วยให้อาร์เซนอลได้แชมป์เล่นบอลแบบน่าเบื่อเน้นเกมรับ ใส่เซนเตอร์แบ็กสามคนนะเกมช้าๆอืดๆเน้นผลการแข่งขัน แต่ทำไมอาร์เซนเวนเกอร์สามารถเปลี่ยนอาร์เซนอลนะจาก boring boring อาร์เซนอล เป็น ไอ้ปืนโตทะลักเดือดที่เล่นฟุตบอล สวยงามนะครับเกมรุกดุดันกระซวกไส้ได้ จนกระทั่งบัดนี้มาจนถึงมิเกลมิเกลอาร์เตต้าอาร์เซนอลก็ยังเล่นบอล เป็นทีมเวิร์กเน้นทีมเวิร์กอยู่ไม่เห็นไปไม่เห็นจะต้องเป็น boring boring อาร์เซนอลเลยเลยก็ก็เปลี่ยนได้นี่หว่า นะลิเวอร์พูลก็เหมือนกันมาก่อนก่อนที่เจอร์เกนคล็อปจะเข้ามาทำทีม พวกเขาไม่ใช่เฮฟวี่เมทัลฟุตบอลสักหน่อย นะก็เล่นสเปซสปะก่อนจะเจอเจอร์เกนคล็อปเนี่ย ก็เล่นไปเรื่อย ทำไมเจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนลิเวอร์พูลได้นะไม่เห็นลิเวอร์พูลไม่เห็นมีดีนองดีเอ็นเออะไรเลย จริงๆลิเวอร์พูลเขาก็มีดีเอ็นเอก็คือ Red Machine อยู่แล้วใช่ไหม ก็ไม่เห็นจะยากอะไร แมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนเป๊ปกวาร์ดิโอล่า สมัยยังเป็นลูกไล่แมนยูอะเล่นอะไรอะก็ไม่ได้มีสไตล์การเล่นที่ชัดเจน เอาแล้วทำไมเป๊ปกวาร์ดิโอล่ามาถึงปุ๊บมาวางระบบ เล่นฟุตบอลเคาะตามช่อง เน้นการครองบอล เกมรุกรวดเร็ว นะดูสนุกสนานได้ ไม่เห็นจะเกี่ยวเหี้ยอะไรกับดีนองดีเอ็นเอเหี้ยอะไรเลยคือถ้ามึงจะเปลี่ยนนะถ้าถ้ามึงจะทำแมนยูเป็นแบบอาแจ็กซ์ทำไมจะทำไม่ได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือน เอริกเทนฮากแม่งสับสนมึนงงนะฮะ คิดมาก เข้าขั้นเพี้ยนแล้วคือแบบดูเห็นการจัดตัวเห็นการวางแผน เหมือนไม่ได้ทำการบ้านน่ะ คือแบบเล่นกับแมนซิตี้อย่างเงี้ยคือมึงมึงทำเหมือนแมนซิตี้ก็เป็นทีมแบบ ธรรมดาธรรมดาเขาไม่ใช่เขาไม่ใช่โคตรทีมมหากาฬอะไรแบบเนี้ย คือ จริงๆเจอแมนซิตี้เนี่ยมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องมีอะไรที่แบบแตกต่างมันต้องมีอะไรพิเศษอย่างที่ เมื่อวานผมพูดไปนะครับตอนนี้ดูเหมือน เอริกเทนฮาก กำลัง เบลอ มึนงงสับสนถูกกดดันถูกวิพากษ์วิจารณ์ มันยิ่งแบบมันยิ่งคิดมากมันยิ่งแบบฟุ้งซ่านอะนะ คืนนี้นะฮะ ตีสามสิบห้าตามเวลาประเทศไทยไอสัตว์อังกฤษนะยุโรปเปลี่ยนเวลา ตอนนี้ห่างจากเมืองอังกฤษที่อังกฤษเนี่ยห่างจากเมืองไทยเจ็ดชั่วโมง ธรรมดาตีสองกูก็ไม่ค่อยไหวอยู่แล้ว นี่มาตีสามแล้วไม่ใช่ตีสามธรรมดามาตีสามสิบห้า คาราบาวคัพนะฮะ รอบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นแชมป์เก่า เปิดบ้านนะครับ เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็คือคู่ชิงชนะเลิศ ที่เวมบลีย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วแมนยูชนะไป สองศูนย์ แต่วันนี้ <laughs> แต่วันนี้นะ ถามว่า แมนยูจะเอาจริงหรือเปล่า กับ ถ้วย ที่ตัวเองเคยที่แฟนบอลเคยเรียกอย่างน่ารัก น่าทนุถนอมว่ามิกกี้เมาส์ครับ ผมว่าชั่วโมงเนี้ยนะผลงานของแมนยูกระท่อนกระแท่น ต้องเอาจริงครับ เอริกเทนฮากต้องเอาจริงนะครับเพราะว่า ถ้าไม่เอาจริงแล้วได้รับผลการแข่งขันที่ไม่ดี หรือทะลึ่งคาบ้านสองเกมติดต่อกันภายในเวลา สี่วัน ตูดร้อนนะฮะ นะตูร้อนมีโอกาสนะครับ ที่จะโดนเด้งเหมือนกันคือ ตอนนี้ดูเหมือนมั่นคงแต่มันไม่แน่แพ้ไปแพ้ไปโดนด่าเยอะเข้าเยอะเข้าแรงกดดันมันมหาศาลจัดเต็มนะฮะอาจจะมีการเปลี่ยนทีมบ้าง สองสาม ตำแหน่ง ไม่น่าจะเกินจากนี้ นะครับ กองหลังน่าจะมีราฟาเอลวารานนะฮะอาจจะได้ลงตัวจริง เช่นเดียวกับ เซคิโอเรกิรอนนะครับนัดที่แล้วก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะมีแบ็กซ้ายอาชีพ แม่งเอาคนที่ไม่ถนัดอย่างวิกตอร์ลินเดเลฟไปเล่นนะฮะ ผู้รักษาประตูไม่น่าจะเปลี่ยนนะฮะคงคงไม่กล้าเอริกเทนฮากตอนนี้ปอดแหกไปหมดแล้ว ตรงกลางนะครับตรงกลาง อัมราบัต กาเซมิโร่ยังไม่น่าจะหายนะ โซฟิยานอัมราบัตบรูโน่แฟร์นัน เมสันเมาส์น่าจะได้ลง นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น ฮันนิมาลเบบรี ถ้าอยากจะใช้ความสด ทั้งขวา ทั้งซ้ายหน้าเป้า ผมมองว่าทางขวาอาจจะเป็นอันโตนี่ทางซ้ายก็มาคัสแรชฟอร์ดหน้าเป้าก็ลาสมุสฮอยลุน นะ หรือบางทีอาจจะเอาเมสันเมาส์ลงตัวจริงแล้วขยับบรูโน่ไปอยู่ทางขวา ให้อันโตนี่ไปเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเอาลงเลย เห็นคลิป จริงๆอะผมว่าจังหวะนั้นผมผมก็อยู่ในสนามนะแต่เห็นไม่ชัดอะ จังหวะมีเรื่องกับเชเรมี่โดกูอะ ก็พอสู้ไม่ได้พอแพ้ไปไล่เตะเด็กอย่างเงี้ยแหละเหมือนนักบอลบางประเทศนะไล่เตะเด็ก ไล่เตะเด็กพอเด็กเขาขึ้นทัดขึ้นมามันก็ไปอื้อทัดคืน บางทีเห็นแล้วก็ทุเรศ นะ แมนยูเอาจริงแน่เปลี่ยนเต็มที่ สองสาม คนนะครับเปลี่ยนไม่เยอะ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าพลาดอีก บอกได้คำเดียวเฮียนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเน้นเต็มที่ ห้ามพลาดในขณะที่ นิวคาสเซิลนะครับถามว่าจะเอาจริงไหม ผมมองว่าอาจจะมีการเปลี่ยนทีม เพราะว่าวันเสาร์นี้ มีบิ๊กแมตช์นะครับ พลพรรคสาริกาดงต้องทำบิ๊กแมตช์กับ อาร์เซนอลที่เซนต์เจมส์พาร์คแน่นอนว่าเขาต้องไปเน้น พรีเมียร์ลีก นะต้องให้ความสำคัญกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเกมนี้อาจจะสลับเอา ตัวสำรองลงสนาม นะครับ มันก็เป็นการดีต่อแมนยู นอกจากจะส่งตัวสำรองลงสนามแล้วผู้เล่นบาดเจ็บนะอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักลงสนามไม่ได้แน่ๆอย่างสเวนบอตมันนะครับกองหลังตัวสำคัญด้วยคู่กับฟาเบียงซาเนี่ย ลงไม่ได้ก็ส่งผลกระทบนะ นะครับส่งผลกระทบ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่หมดสิทธิ์เล่นไปโดยปริยายก็คือ ซันโดโตนาลีติด โทษแบนสิบเดือนนะครับ บอลนิวคาสเซิลเนี่ยเอาตรงๆเล่นเป็นระบบนะครับเล่นเป็นระบบมีทีมเวิร์ก เกมรุกดุดันไม่มีอีซักก็ยังมี คาร์ลัมวิลสันนะครับไม่เอาแอนโทนีกอร์ดอนลงก็อาจยังมี ฮาวิบานมีมิเกลอามิรอนใช่ไหมตรงกลางก็ยังมีบรูโน่กินมาไลฟ์มีโจลินตัน คือขนาดทีมก็ถือว่าโอเค นะฮะตัวสำรองอาจจะ ไม่ไม่ ไม่จี๊ดจ๊าดเหมือนตัวจริงเหมือนตัวหลักแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรมาก แต่ที่สำคัญคือเขาเล่นเป็นทีมเวิร์คเขาเล่นเป็น ระบบมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่ๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ มาดึกๆนะฮะแนะนำเด็กผีก็ นอนก่อนแล้วกันนะง่ายๆนอนก่อนแล้วค่อยตื่นมาดู หรือถ้าติดธุระถ้าขี้เกียจตื่นถ้าแบบยังเซ็งไม่หายถ้ายังหงุดหงิดง่ามตีนเกิดอาการอยากโดดเตะหน้าคนจากเกมที่แล้วเมื่อวันอาทิตย์ก็ อนุญาตให้นอนไปเถอะนะ เพราะดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เกมแม่งจะไม่สนุก ถามว่าทำไมไม่สนุกก็ก็แม่งเล่นแบบนี้สเปะสปะ ต่างคนต่างเล่นแก้ปัญหาเฉพาะหน้านึกอะไรไม่ออกแม่งคืนหลัง ไอ้เฮียแม่งบางทีแม่งก็กระชากง่วงอยู่เหมือนกัน นะฮะมีโอกาสยืดเยื้อนะครับ นะ มีโอกาสยืดเยื้อ ผมดูแล้วแมนยูไม่ได้เหนือกว่าเลย มีโอกาสคาบ้าน เป็นเกมที่สองติดต่อกัน ด้วยซ้ำ นะแล้วบางที มันอาจจะเป็นแบบนั้น ก็เป็นได้